ครับ OCU ขอต้อนรับนะครับพิธีกรสองท่านนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ OCU นะคะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับผม ครับ
หลังจากที่เราสองคนห่างหายกันไป
ครับ
ขอ
นะคะ
ครับ
อนุญาตมาเป็นแขกรับเชิญอาจารย์บ้าง
ปล่อยให้อาจารย์ฉายเดี่ยว
ครับ
ครับ
ครับผมครับก็วันนี้เขาว่านะผมก็ไม่เคยมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ส้มพี่ท็อป
ครับ วัดเรืองแสง
วัดเรืองแสงมี ความสวยงาม
ใช่ครับ
มีพลังของความเข้มขลัง
ค่ะ
นะครับแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ
ผมได้ยินตั้งแต่มารอบแรกๆที่เรามาสร้างพระ
นะ ครับ
ปางนาคปกที่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อ๋
แล้ว
อ
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสมาพักที่อุบลผ่านอุบลขึ้นเครื่องที่อุบล
ครับ
น้องที่อุบลเขาบอกว่าพี่มีโอกาสต้องมานะวันเนี้ย
ฮะ
เราก็คราวที่แล้วเราไม่ได้มาเพราะว่าเราอยู่ตัวเมืองกัน
ครับ
ใช่
อ๋อ
อยู่
ใช่
ครับ
ศรีสะเกษกัน
ใช่
ครับ
นะครับ
พี่เพิ่งดูมีรายการหนึ่งที่
อืม
คือเหมือน Unseen Thailand ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
นะพี่ดูเฮ้ยวัดนี้แบบน่ามามากโดยเฉพาะช่วงย่ำค่ำแบบนี้
ครับ
ครับอืม
แล้วพอมาถึงพี่บอกทำไมเหมือนวัดที่ฉันดูใช่จริงๆด้วยดีใจเลย
อืม ครับอืม
โอ้ เราเลยต้องรอแดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศแบบเริ่มย่ำค่ำ
ครับ
ครับ
ความสวยจะมา
เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากคุณผู้ชมเป็นแฟน
ค่ะ
OCU กัน
ครับ
OCU ต้องเป็นยังไงคะอาจารย์ไม่ได้ทำนานแล้วไม่รู้
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็แนะนำเนาะสถานที่ที่มัน unseen
ครับ
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามวัดวาอารามที่ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับการกราบไหว้ยังไงเราจะทำอะไรก่อนไหว้ยังไงก่อนให้
โอ้
ครับ
ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังเราเนี่ยพี่ๆทั้งสองบอกสวย
อ๋อ ค่ะ
สวยจริงๆสวย
สวยจริงๆ
สวยจริงเพราะด้านหลังนะมันเหมือนแบบเหมือนเป็นหน้าผา
จริงๆนะ ครับ
นะบรรยากาศแบบเหมือนท้องฟ้าล้อมเราอะล้อมเราอยู่
ท้องฟ้า อันนี้คนละที่กับผาแต้มใช่ไหมพี่ท็อปพี่ส้ม
คนละ
ผาแต้ม
คนละ
ที่ค่ะ
อยู่อีกที่หนึ่งเนาะอ๋อ
ที่ครับ
ผาแต้มก็อยู่โขงเจียมนี่แหละอาจารย์แต่ว่าไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
ครับ อ๋อโอเค
แต่เรายืนอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะฮะ
ครับ
ริมนี้เป็นแม่น้ำโขงแบบ
อ๋อ
อ๋อ
สุดลูกหูลูกตาถ้าเราขึ้นไปอีก
ฝั่งนู้นก็ประเทศเพื่อนบ้านเราสปปลาวโอ้
step หนึ่ง ครับ แดดยามเนี้ยสวยงามมากเพราะสีท้องฟ้ามันคล้ายๆสีอะไรเขาเรียกผีตากผ้าอ้อมใช่ไหม
ผีแต่ว่าอ้อมสวยๆเหลืองๆส้ม
มันจะมีสีส้มสีอะไรแบบ
สัมผัสแรกอาจารย์พออาจารย์มาถึงปุ๊บถ้าเขาเรียกอะไรโงเห้งฮวงจุ้ยเป็นยังไงคะ
ๆครับ ฮวงจุ้ยถือว่าดีมากๆอยู่บนภูเขาอย่างนี้
ดีมากนะคะ
ครับ
นะครับแล้วก็ คือถ้าเกิดเป็นทะเลแต่ไม่ใช่ทะเลก็ถือว่าเป็นทะเลหลวงแล้วกัน
โอ้โหใช่ค่ะ
นะข้างหลังอิงภูเขา
ค่ะ
ข้างหน้าหันไปเป็นท้องทะเล
หันไปเห็นภูเขาเลยค่ะอาจารย์
หรือว่า ใช่ครับผม
ค่ะ
นะแล้วยังมีเวิ้งน้ำคุ้มน้ำเขาเรียกว่าโอบเงินโอบทอง
โห
บอกเลยว่าถ้าเกิดใครมาไหว้ที่นี่เนี่ยรับรองว่าอธิษฐานดีๆนะพลังแห่งการบูชาน่าจะขึ้น
อุ้ย
นะ
จะโมช้าทำไมอาจารย์ถ้าอย่างนี้ขนลุกเลย
แต่ผมว่ามี อะไรบางอย่างที่ดึงลงมาจากสวรรค์นะ
อ๋อ
ผมไม่รู้นะว่าคืออะไร
อ๋อเหรอคะ
อาจารย์ครับ
น่าจะอยู่ข้างหลัง นะ
นอกเหนือจากความสวยความ
เบื้องต้นครับ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ครับ
อาจารย์บอกว่ามีหนึ่งอย่างที่ลงมาจากท้องฟ้าหรือลงมาจากสวรรค์
ลงมาจากสวงสวรรค์
สวงสวรรค์เลย
ครับเหมือนกับว่า มาเองโดยการพุทธาภิเษกหรืออะไรสักอย่างที่น้อมลงมาสู่โลกมนุษย์
อ่
โอ
นะแล้ว้เป็นอัศจรรย์ด้วย
า เดี๋ยวนะถามเป็น
นะครับ
เยี่ยมเลย
ความรู้อาจารย์
นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ท่านที่อยู่ตรงนี้สองท่าน เขาเรียกอะไรกินรีป่ะ
เดี๋ยวไปดูกันชัดๆยังมองไม่เห็นเหมือนกันครับ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับขออนุญาตครับ
เหมือนเป็นกินนารีฝรั่งอะถ้าเรามองอะเหมือนกินนารีฝรั่ง
เนาะ เนาะศิลปะออกฝรั่ง
ค่ะเป็นศิลปะใช่ค่ะ
ครับผม
ด้านโน้นค่ะอาจารย์
ฮะ
แต่ว่าขาเขา
อ๋ออันนี้กิน
เพราะว่า
เหมือนเป็นนกอะ
นารีนะใ
ผมเห็น
อาจารย์
ช่ไหม
ปีกผมเอ๊ะใช่พญาปุริศาสหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นกินนารีเลยพี่ท็อปอันนี้วานอน
อันนี้ผู้หญิง
กินนอน
กิน
ผู้หญิง
กิน
นอน
ใช่ไหมฮะ
นอน
อันนี้ผู้ชาย
เพศชายเพศหญิงครับ
ผู้ชาย
อ๋อ
อันนี้ผู้ชาย
อันนู้นผู้หญิง
ไม่มีหน้าอกนะครับผม
อ๋อ
อันนี้กินนอน
กินนอน
นะครับผมกินนอนเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ไกรลาสนะครับเชิงเขาไกรลาสจะมีมนุษย์ประเภทนี้นะครับ อาศัยอยู่สถิตอยู่นะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมีพญากินนราชา
อ๋อ ผม ครับ
คือเจ้าแห่งกินนารีกินนอนทั้งปวง
อ๋อ
นะอันนี้คือผู้หญิง
ค่ะ
เพราะว่าเรายืนเปิดข้างหลังท่านผมก็เอ๊ะ
นะครับ อ๋อ
ใช่พญาปุริศาสหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่นะครับแต่นี่ผู้หญิงกินนารีเลยพี่ส้ม
อาจารย์ เขามี
ครับ
พลังไหมคะ
มีครับ
มีใช่ไหมคะ
รูปปั้นนี้เหมือนกับว่าผมก็ไม่ทราบนะว่าตอนจัดสร้างเนี่ย สร้างถูกต้องตามกระบวนแบบแผนของการจัดวางองค์เทพเลย
ครับ
ปกติเราไปวัดจะเห็นอะไรครับนอกจากสิงโตอ่ะสิงโตเฝ้าหน้าวัด
อ๋อ สิงโต
มังกรสิงโ
มังกร
มังกร
ต
พญานาค
พญานาคแล้วก็ยักษ์เนาะ
ค่ะ
ครับ
นะยักษ์ต่างๆแต่นี่กินนารีเฝ้าปากทาง
อ่า
แสดงว่าจำลองไกรลาสมาแล้วนี่คือการวางฮวงจุ้ยอย่างดี
ที่
ครับ
ไกรลาสก็คือหิมพานต์นะ
อ๋อที่นี่เขาบอกไฮไลท์กลางคืนเขาบอกว่าเหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์มีสัตว์ในป่าหิมพานต์และส้มแอบเห็นอาจารย์
อ๋อ ครับ ฮะ
ตามซอกต่างๆมีเงินเหน็บอยู่ค่ะอันนี้สื่อถึงอะไรคะอาจารย์ขออะไรคะ
เขาเรียกว่าฝากเงินฝากทองเนี่ยเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จะเอามาเป็นค่าน้ำค่าไฟก่อนที่จะเข้าสู่ตรงนี้เหมือนแค่ว่าจะเปิดทางอ่ะ
อ๋อ
ครับ
โอ้
จ่ายค่าเดินทางสักหน่อย
อ
ก่อนที่จะเข้าสู่ไกรืลาสนะครับ
มเป็นความเชื่อของนักท่องเที่ยวแหละ
ก่อนที่จะเข้าสู่หิมพานต์
ครับ
อ๋อ
ก็แล้วแต่จะทำบุญนะครับผมว่าจะทำบุญกับกินนารีเท่าไหร่เหมือนกับว่าโชคลาภติดปีกนะโชค
อ
โอ้ยดี
ลาภขอืงเราติดปีก
ม
จังเลย
มาไวไปไว
ครับ
แล้วแต่ว่าจะเป็นเหรียญหรือจะเป็นแบงก์ก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
นะ ก็แล้วแต่ครับผมนะฮะนะมีไหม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 ซอจูนมีเหรียญ10 ไหมครับ
วันนี้ซอจูนเขาได้มาหลายใบวันนี้ถูกหวยมาหลายแสนนี่
มีเหรียญ10
สองงวดติดแล้วนะคุณนายเนี่ย
โอ้สุดยอด
โอ้โห
นี่ถ้าจะให้ไวนี่ แต่มันจะเต็มแล้วนะ เนี่ยอันนี้คือที่สุด
นี่ไงในมือเลย
ในมือเลยใช่ไหมครับ
ในมือ
โอ้โห
เนี่ยคือที่สุด
กล้องต้องมาดูกล้อง
นะ นี่คือที่สุด
อาจารย์อาจารย์แอบมาเห็นได้ยังไงเนี่ย
นี่สาธุสาธุ
เนี่ยตรงเนี้ยนี่คือที่สุด
ทางได้ได้เงินได้ทอง
ต้องไว้ที่มือ
นี่อยู่ในมือพี่ท็อปดังได้อยู่
ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหม
ได้ของเราเป็นเหรียญ 10ด้วย
ขอใครมีแบงค์บ้างพี่ขอแบงค์สักอันหนึ่งครับผม
โอ้โหผมกลัวไปยัดแล้วขอหล่นคนอื่นเขาหล่นเลยดิ
เงินโอ้ นี่เนี่ยสอดตรงนี้นะเขารู้นะ
เหรียญได้เหรียญได้เหรียญได้ขอเหรียญหน่อยนะครับ
เหรียญได้โอ้เหมือนเล่นเกมเลยพี่ท็อปเอ้ยใจสั่นตามเลย
นะ เอาให้ได้
ตังติดปีกโอ้โหเจ๊ไก่บอกตังติดปีกเลยเงินติดปีกจ้ะ
อ่าสาธุได้แล้วครับ
สาธุครับฝาก
รวยรวยติดปีกรวยเร็ว
ทำบุญด้วยกับพุทธศาสนาเป็นค่าน้ำค่าไฟนะ
สาธุสาธุสาธุเป็นน้ำ
ครับ
ครับผม
ค่าไฟพุทธศาสนาค่ะ
นะสาธุครับไปเดี๋ยวเราตามกันไปครับไป
ไปค่ะ
เมื่อกี้ถ่ายรูปกับพี่ส้มพี่ท็อป
ค่ะ
มองเหลือบไปเห็น เหมือนคล้ายๆกับทำมณฑลดอกไม้ไว้เป็นพุทธบูชาหรือเขาเรียกว่ามันดาลา
อ๋อ
เขาเรียกว่าลานอธิษฐานรับ
อ๋อ
นี่ใช่ไหมคะ
พลังจักรวาลใช่
โอ้ใช่เลยอาจารย์
ตรงนี้แหละนะ
ตรงนี้แหละคือไฮไลท์ของเขาเลยค่ะอาจารย์พูดถูกเลยเขาบอกว่าเหมือนรับพลังจากจักรวาลนะคะ
ครับ ใช่ครับเนี่ยแหละครับจุดเนี้ยแหละ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งแสงจะสะท้อนมาจากแสงดาว
อ๋อ
จากดวงจันทร์
นะ
ก็นี่ก็จะเป็นสี
จุดกลาง
คล้ายๆเขาเรียกว่าพายน้ำอะแหละครับ
ตรงนี้จะเรืองแสงใช่ไหม
ออกเป็นสี
ใช่ค่ะอาจารย์
พี่ส้ม ใช่ไหมฮะ
เขียวๆ
ลอยขึ้นมาเลยค่ะ
เขาให้เดินเข้าไปข้างในเหรอ
อ๋อ ครับ
ให้หมดเลยได้หมดเลยครับ
อ๋อเดินได้ใช่ไหมครับ
ฮะ ตรงเนี้ยคือไปนั่งเนี่ยนั่งรับพลังจักรวาลคือตรงนี้เลยนะขอและอธิษฐานถ้าเรามีจิตที่เป็นสมาธิเข้าถึง
ค่ะ
สำเร็จครับผม
สาธุ
นะฮะ
ว้าย
โอ้โหสุดยอดสวยงามจริงๆ
สวยจังค่ะไปด้านนู้นกันค่ะเพราะว่าด้านนี้เขากำลัง
นะครับ ครับผมโอเค
ตอนนี้กำลัง
สวดมนต์ทำ
ทำวัด
สวดมนต์ทำวัดเย็น
วัดกันอยู่
นะครับ
ใช่ค่ะ
นะ โอ้โหดู
ลม
สวยงามมาก
สวยมากแล้วอากาศดีมาก
นะ ครับ
เย็นมาก
เนาะ
โอ้โหอาจารย์ตรงนี้ขนลุกเลย นี่อะไรคะ
นี่คือ สุดยอดแล้วครับ
พญาครุฑเหรอคะอาจารย์
เป็น
อะไรคะเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูใกล้ๆก่อนครับผม
สวยมากเลยอะ
นกยุคนธร นะ
สอง
คือ
ผู้ที่คุ้มครองเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อันนี้เป็นผู้ชายนี่เป็นผู้หญิง
อันนี้คือ
ไม่เหมือนกันนะครับสองรูปลักษณ์
ไม่เหมือนกันนะคะ นี่นกยุคนธรอันนี้ไกรสอน
ไกสอนปักษา ใช่ครับไกสอนปักษาน่าจะใช่นะฮะ
ปักษา
นะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็บอกด้วยละกันเพราะว่ากลางคืนตาไม่ค่อยดีครับผม ครับน่าจะเป็นไกสอนปักษาอันนี้น่าจะเป็นนกยุคนธร นะครับเพราะว่า ลักษณะเหมือนสิงห์ไง
ใช่ค่ะ
นะ
อาจารย์เหมือนเปิด Google เลยอะอาจารย์อะ
ใช่
ดูลักษณะ
ไม่ต้องเสิร์ฟไม่ต้องเปิดตำราแล้วดูรูปอย่างเงี้ย
<laughs> ดูลักษณะ
แล้วรู้ชื่อได้ไงแล้วชื่อนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินด้วยนะ
ไม่เคยได้ยินอาชาทอฟฟี่เหมือน
ครับ
ไม่เคยได้ยินด้วย
กันพี่ก็ไม่เคยได้ยินแล้วความสวยคือสวยเลยขนาดนี้อะ
ฮะ
สวยมากอะ
เนาะ
อืม
แล้วก็เกาะตัวนาคอยู่
โอ
นี่คือต้นปะกะลาปะพฤกษ์นะฮะ
้ นี่
นี่แหละคือต้นกะลาปะพฤกษ์
นี่แหละแล้วตรงนี้แหละ
ตรงนี้ก็อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ
ขอพรได้
ที่จะเป็นแสงตอนกลางคืน
ใช่
เนี่ย คือรอให้ตรงเลิกตรงยามเขาอะมันก็พูดถึงว่าคนวางระบบที่เนี่ย
ใช่หนูอยากรู้จัง
ต้องระหว่างสนธยา สนธยาคือระหว่างกลางวันและกลางคืน เห็นไหมเริ่มเรืองแสงใครที่อธิษฐานที่ใต้ต้นกะลาปะพฤกษ์ไม่ต้องไปถึงสวรรค์นะ
อ๋อ ครับ
โอ
บางคนเนี่ย
้
อันนี้ตามความเชื่อนะครับ
ค่ะอาจารย์
บางคนจะระลึกถึงชาติเวรของตัวเองได้ อดีตชาติได้บางคนก็จะขอพรใต้ต้นกะลาปะพฤกษ์อยากได้อะไรถ้าไม่เกินแรงกรรมเนี่ยให้มาอธิษฐานใต้ต้นกะลาปะพฤกษ์
อ๋อ ค่ะ
มีสักกี่วัดล่ะจะเป็นอย่างนี้
อือหือ
ไม่เคยเห็นเลยอาจารย์เราไปกันมาเป็นร้อยอะ
โอ้
สวยมาก
ครับ ไม่ต้องไปถึงดาวดึงส์แต่คนที่จัดสร้างเนี่ยครูบาอาจารย์เขาทำให้เนี่ยมหัศจรรย์ เมื่อกี้เนี้ยกุศโลบายก็คือ ข้างตรงนี้เรามาไหว้ข้างหลังแต่ข้างหน้าเนี่ยเป็นพระประธานเสมือนเราไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ครับ
ที่อยู่ใต้ต้นโพอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะครับโพพฤกษ์กระประพฤกษ์นะครับผม
อ๋อ
สองอย่าง มีการทำบุญนะครับก็คือลูกนิมิตนะครับตาม คติของชาวไทยนะครับผมนะ นี่ก็เหมือนกันจุดหนึ่งแนะนำให้ได้ปิดทอง ลูกนิมิตสักนิดหนึ่ง
นี่แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะต้องสร้างโบสถ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับทำขอบขันทเสมาให้เรียบร้อยลูกนิมิตนะครับต้องปิดให้ครบ9นะเหมือนกับเนรมิตตั้งใจนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
นะ
ต้องปิดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายหรือว่าทางไหนก็ได้คะอาจารย์
พุทธังอรหังพุทธนิมิตตัง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราเขียนหนังสือเนาะพี่ส้ม
โอเค
จากตรงนี้ไปตรงนี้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 นะครับผม
โอเคไล่จากซ้าย
ก็จะต้องเวียน เขาเรียกอะไรอะเวียนเหมือนบวชนาค
เดินตามเข็มนาฬิกา
ทักษิณาวัตร
ค่ะ
นะครับผมนะตามนี้เลย
เริ่มต้น
ครับ
คำบริกรรมขณะปิดทอง
พุทโธอรหังพุทธนิมิตตังอิตินะครับก็คือ
ส้มเพิ่งรู้ว่าหยิบมาหนึ่งปึ้งคือ
หนึ่งแผ่น
มี10 ใบ
ใช่
เราติดครบ9 ลูกแล้วเหลือ1 แผ่น
เหลือหนึ่งแผ่น
คืออะไรคะอาจารย์
คราวนี้แหละผมไม่บอกพี่ชอบ แกะสลักไม้รูปไหนเนี่ยลองไปปิดดู
แต่อาจารย์ทราบความหมายหมดแล้วใช่ไหมครับ
ลองไปอธิษฐานดู ผมพอรู้ความหมายอยู่ครับ
ครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวจะทำนายให้ครับ
ที่เห็นก็จะเป็นที่จะเป็นคันไถ
ครับผมมีคันไถมีแอก ก็มีคันไถ คันไถสมบูรณ์คันไถ
อ๋อ ค่ะ
ด้ามจับไม่มี
ค่ะนี่อะไรคะอาจารย์รูปอะไรครับเหมือนลิง
นะครับผม อันนี้เป็นเลือกลูกลิง นะครับลิงกินกล้วยนะครับ
อ๋อ
อ้าว
มีลูกลิงติด
ลูกลิงลูกศิษย์ลิง
นะ
อ๋อ
แล้วก็มีดู
ลูกศิษย์เฮ่งเจีย
เขาเรียกว่าอุหรือสาโทนะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ ประเพณีเนาะคือผู้หญิงดูดกล้องยาสูบ
อ๋อ
นะครับความสะดวกสบายของคนแตกต่างกัน
อืม ส้มขอเลือกรูปนี้แล้วกันค่ะส้ม
ครับ
ทุกรูปส้มไม่รู้สื่อเลยนะไม่รู้ความหมายเลยนะคะ
ครับโอเคครับ
สาธุรูปนี้ยกมือไหว้
โอเค
ก็เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกับเราเราเป็นคนชอบ
ไหว้พระทำบุญ
กราบไหว้ใช่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสาธุค่ะ
ครับ นะ ถ้าผมเลือกนะ
อาจารย์เลือกเลยค่ะเดี๋ยวจะทำนาย
ครับ
ถ้าผมเลือก ถ้าผมเลือก
อาจารย์รู้ความหมายอยู่แล้วนี่อาจารย์ก็เลือกได้เลย
ใช่ครับ ผมเลือกนี่ก็คือ
ตามความต้องการ
เมื่อกี้ลังเลระหว่างรูปนี้กับรูปนี้
<laughs> ถูกต้อง
เมื่อกี้กำลังเลรูปนี้กับรูปนี้
ผมขอรูปนี้ นะครับโอเคครับ
ปกติอาจารย์ดูดไอคอร์สอยู่ป่ะครับ
ไม่ครับผม
ไม่ดูดเลยเลย
อันนี้
อาจารย์ไม่ดูดเลยเลย
นะ
คืออะไรครับอาจารย์
เริ่มจากพี่ท็อปก่อนพี่ส้มทำไมพี่ท็อปเลือกลิงกิน
ครับ ลิงอ่ะ
ลิง
กล้วย
ลูกเฮงเจียลูกศิษย์เฮงเจีย
นะ เกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารและตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ
นะ
อืม
มีอะไรต่างๆเข้ามาอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างง่ายดายกล้วย
อ๋อ
กล้วยกล้วย
กล้วย
อ่า
นะ
ส
ค่ะ
ของพี่ส้ม
าธุครับ
สาธุ
นะครับ
ค่ะ
นะ น่าจะเป็นแม่พราหมณ์นะครับอธิษฐานทำการไหว้อยู่อันนี้คือคิดสิ่งใดเนี่ย
ค่ะ
สมความมุ่งมา่ปรารถนา
โอ้โหสาธ
นะคุรับ
ค่ะ
นะทำอะไรก็ขอพระขอพรมีแต่ความสำเร็จนะครับแต่ของผมเนี่ยผมอยากได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อน
อืม อ้าวสุขภาพเขาสูบบุหรี่อาจารย์
อันนี้เป็นความเชื่อคือคนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีกล้องบุหรี่นะครับผมแต่ตรงนี้นี่อยู่อย่างสบายอยู่อย่างไม่ต้องแบกต้องหามอันนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ต้องทำงานนะ
อ๋อ อ๋อ
ยังสูบบุหรี่ไปยังสูบกล้องนะครับยาสูบไปก็ยังต้องทำงาน
ก็ต้องแบ กหาม อืม
นะอันนี้คือ สุดโต่งไปนิดนึงคือดูดเขาเรียกว่าสาโทเนาะนี่คือไหเหล้านะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือ นี่สุดโต่งไปจริงๆนะ
นอนเลยเหรอ
นี่
อันนี้คือบ้องกัญชา
อ๋
นอนดูดเลย
นะ
อรูปนี้แล้วคะอาจารย์
อันนี้คือรูปนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของบารมี
อ๋อ
นะครับอย่างเต็มตัวเต็มเปี่ยมนะครับอันนี้ศิลปะนะถ้ามองไปในแง่ของศิลปะ
อืม ศิลปะ ค่ะ
นะครับนี่คือที่มานะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปหาพระคุณเจ้ากันเนาะ
อืม ได้ค่ะข้างในค่ะ
ครับผมครับ ข้าแต่พระคุณเจ้าขอพระคุณเจ้าให้พรกับทีมงานและญาติธรรมที่ได้รับชมรายการ OCU ขอพระคุณเจ้าเมตตาด้วยครับ
ก็จะเป็นการแนะนำวัดก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ขอแนะนำวัดเจริญพร คณะทำรายการ วัดภูพร้าวเนี่ยเขาเรียกเป็นวัดชายแดน
ครับ
ที่มีภูมิประเทศติดกับประเทศลาว ในด้านที่แผ่นดินติดกัน แม่น้ำโขงจะไหลผ่านมาที่โขงเจียม ไปแยกอยู่ตรงเขาเรียกแม่น้ำสองสีแล้วก็ลงประเทศลาวส่วนทางด้านซีกด้านนี้ก็จะเป็นแผ่นดินต่อกันจะมีวัดภูพร้าวก็เป็นวัดหนึ่งที่ทางพระอาจารย์เขาเรียกอะไรประเทศลาวเป็นครูบาอาจารย์ประเทศลาวคือระหว่างประเทศ
ครับ
ท่านก็มาธุดงค์จาริกมา ปักกฎอยู่ที่ภูพร้าวเพื่อจะเข้าตัวเมืองอุบลไปหาหลวงปู่เสา ท่านก็คือพระอาจารย์บุญมาก เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสา
ครับ
ก็เลยมาปักกฎขอที่นี่ไว้เพื่อสร้างวัดตั้งแต่ปี 2495 ท่านก็ไปมาจนถึงปี 2516 หลังจากนั้นท่านก็กลับประเทศลาว
ครับ
วัดตรงนี้ก็จะล้างเป็นภูเขาที่ไม่มีน้ำพระสงฆ์ไปมาก็จะต้องอยู่เฉพาะหน้าฝน พอหน้าแล้งก็ต้องย้าย
ครับ
ประกอบกับมีไฟป่าทุกปีหลังจากนั้นพอปี 2542 เมื่อกี้ 254 มาบูรณะให้เป็นวัดคืน
ครับ
วัดภูพร้าวก็เลยเริ่มตั้งขึ้นตั้งแต่ปี
ครับ
2542 จนถึงปัจจุบัน นะท่านมาบูรณะได้อยู่7 ปีท่านก็ละสังขาร
ครับอืม
อาตมาก็ถือว่าเป็นรุ่นที่3
ที่นี่มีพระสงฆ์กี่รูปครับ
ปัจจุบันมีอยู่10 รูป
10ใช่ไหมครับ
10 รูป 10 รูปกิจกรรมของวัดที่คนมาท่องเที่ยวยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็จะมีวัดจะทำอยู่3โครงการใหญ่ๆ โครงการแรกเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า ซึ่งเราทำด้านอนุรักษ์พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ก็จะมีโครงการโคกระบือสุกรสัตว์ต่างๆทำร่วมกับหน่วยงานราชการบ้างทำไว้เองบ้างทำกับชาวบ้านบ้างอันนึงทำเป็นเพื่ออนุรักษ์แล้วก็เป็นธนาคารอันนึงเพื่อทำเป็น
ครับ
หน่วยลาดตระเวนไฟป่า
ครับ
วัวควายพวกนี้ไปลดเขาเรียกปล่อยให้ไปลดเชื้อเพลิง
ครับ
มันก็จะไปกินหญ้า ก็จะเกิดกินหญ้าเกิดมูลสัตว์เกิดโบกเกิดอะไรเป็นการฟื้นฟูป่า
ครับ
จากเมื่อก่อนน้ำไม่มีปัจจุบันนี้ก็คือดีขึ้นเคยทดสอบแล้ววันหนึ่งเคยรับอยู่ประมาณสัก100,000 คนน้ำบนวัดเพียงพอ
ครับ อืม
ทีแรกก็คิดว่ายังไงก็จะไม่พอ เคยมาทีแรกสุดที่ปี57มั้งที่คนมาเยอะห้องน้ำประตูพังหมดทุกบานเลยแล้วคนเข้าห้องน้ำต้องไปยืนรอกันเองเพื่อเอาประตูถือไว้
อ๋อ
ก็เลยได้ทำห้องน้ำใหม่
ครับ
เราก็ไม่คิดว่าพลังของคนจะเยอะมากนั้นตอนที่บูมทีแรกตกใจเลยโครงการที่2ก็จะเป็นงานชุมชนจิตอาสาลงไปรื้อถังขยะอยู่ด้านล่างก็เป็นเมืองเรืองแสงก็จะมีศิลปะเรืองแสงอีกชิ้นหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่แอบอยู่ในชุมชน
อ๋อ
ซึ่งถามว่าจะเปิดเผยให้คนรู้ยังไง ซึ่งทำมาไม่บางทีก็ให้คนรู้เองแต่เป็นศิลปะ บนวัดเป็นลายรากไม้รากที่ลึกที่สุดจะไปอยู่ตรงนั้นเรืองแสงด้วย
อ๋อ
เรืองแสงโดยเราสร้างขึ้นหรือเป็นธรรมชาติครับ
แล้ว สร้างขึ้นใช่แต่เดิมตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เขาเอาขยะไปทิ้ง
อ๋อ ครับ
แล้วเป็นกลางหมู่บ้านเด็กๆเนี่ยจะไปเล่นริมถนน
อืม
ครับ
ก็เลยปรับใหม่ ไปขอกลางบ้านเนี่ยกับชุมชนก็เลยประชุมชุมชนแล้วก็รื้อขยะแล้วก็เลยสร้างงานศิลปะไว้ตรงนั้น
ครับ อ๋อครับครับ
ชาวบ้านก็มาใช้บริการก็คือเอาเด็กมาเล่นเป็นลานกิจกรรม
อ๋อ
ปัจจุบันนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีโควิดก็จะมีกิจกรรมอยู่ที่นั่นเป็นงวดๆไปเขาเรียกมีงานการประพฤกษ์เรืองแสง
ครับ ครับ
มีการสอยดาวมีกิจกรรมของศิลปินการเพ้นรูปการเพ้นตัว
โอ้ดีจัง
ครับอ๋อ
body paint บางคณะก็อยากมาเขียนถนนด้วยก็ทำสีผสมสี paint
สีเรืองแสงเหมือนกัน
ใช่เป็นงานศิลปะก็คือเด็กจนถึงคนผู้ใหญ่มาเที่ยวได้โครงการสุดท้ายก็จะเป็นงานด้านสาธารณสุขทำกัญชาทางการแพทย์
อ๋อ
เป็นการประชุมแล้วแบบ ในเขาเรียกว่าธรรมนูญชุมชน
ครับ
ก็ปลูกกัญชาไว้ที่รพ.สต.ช่องเม็ก แล้วก็ทำโครงการในชุมชนคือผู้ป่วยติดเตียง
อืม
เราก็ทำตรงนี้ไปช่วย แล้วก็บำบัดพวกมะเร็งพวกสมอง นี่คือโครงการ3ส่วนของวัดเนาะ
ครับผม
แนะนำประมาณนี้เดี๋ยวจะให้พรจะได้ทำกิจกรรมต่อ
สาธุ ครับผม ครับสาธุครับ
นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุดาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อิ่มบุญเนาะพี่ส้มเนาะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะอาจารย์
นะครับได้รับความรู้จากพระอาจารย์ด้วยนะครับผมก็
ค่ะ
OCU วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ส้มครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ทอฟฟี่นะครับผมแล้วก็ขอบคุณบาพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ใดที่เราไปไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามต่างๆเราก็จะบอกบุญนะครับให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับแล้วให้ทุกคนมาทำบุญเพื่อจรรโลงพุทธศาสนา
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเลขที่บัญชีนะครับจะสนับสนุนโครงการดีๆมีประโยชน์กับทางพระอาจารย์นี่ก็อยู่ข้างใต้นี้ได้เลยโอนเข้าทางวัดได้โดยตรงนะครับแล้วก็มาเที่ยวกันที่วัดภูพร้าวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมสำหรับ
ครับผม
OCU วันนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประมาณปี 2541 เนี่ยจะเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งหินบนตัวเขาเนี่ยเขาเรียกเพชรพญานาคอยู่ที่เนี่ยจะเยอะมากก็คือภูพร้าวจะเป็นหินมะพร้าวมันจะเป็นก้อนกลมๆพอเราเขย่า
ครับ ครับ
ก็จะมีเสียงดัง ด้านใน
ครับ
แล้วเขาก็จะทุบพอทุบแล้วก็จะมีเหมือนคล้ายๆหินสีขาวๆทราย
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมครับพระอาจารย์
ก็มีเก็บไว้บ้างแต่ส่วนใหญ่เอาดินถมหมด